สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ ทุกๆคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาฟันธงเลข สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งกัน นะครับเราจะมาดูว่าวันที่ สิบหก กรกฎาคมงวดหน้านะครับตัวเลขที่เราคำนวณได้จะได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับใครรับชมคลิปก็คงจะพอจำได้นะครับกับเลขที่ผมได้ฟันธงให้นั่นเอง นะครับในโครงสร้างตัวเลขที่เราเห็นตรงนี้ หลักร้อยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วนี่เป็นโครงสร้างตัวเลขทั้งหมดนะครับ เลขที่ออกกองสลากเขาตักมาคือเลข สอง สี่ แล้วก็หกนั่นเอง นะครับเลขที่ถูกก็จะมีชุดหนึ่งคือสอง สี่ หก ใครที่นำข้อมูลนี้ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลก็สามารถที่จะลุ้นรางวัลได้ทุกคน นะครับ และก็สำคัญที่สุดนะครับใครที่รับสูตรรับตัวเลขไปนะครับผมฟันธงให้แค่สองชุดเท่านั้นเอง ถูกกันทุกคนนะครับ และขอบคุณสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับทุกคนเลยนะครับ น้ำใจก็เปรียบเสมือนอาหารเสริมนะครับบำรุงสมองให้เราได้คิดได้คำนวณตัวเลขให้ทุกคนได้ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาทบทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับหลายๆท่านอาจจะเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนะครับ สูตรตัวนี้ในงวดที่ผ่านมานะครับเราจะทบทวนให้ดูอีกรอบหนึ่ง หลักร้อยนะครับก็จะเป็นเลขสองนะครับ หลักสิบก็จะเป็นเลขสี่ นะครับหลักหน่วยก็จะเป็นเลขหกที่เราฟันธงให้นั่นเองงวดที่ผ่านมานะครับ สอง สี่ หกนะครับแต่ทีนี้ตัวเลขนะครับเราจะตัดให้เหลือแค่สามชุดเท่านั้นนะครับเรามาดูวิธีการคำนวณกัน นะครับส่วนใครที่อยากได้สูตรไปคำนวณด้วยตนเองนะครับอยากถูกแบบนี้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับสามารถที่จะ ทักทายมาปรึกษากันได้ นะครับหรือจะโทรมาก็ได้นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรมาพูดคุยกันได้เช่นกันนะครับ เรามาดูวิธีการคิดการคำนวณกันนะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะมาดูงวดหน้า นะครับก่อนที่เราจะมาดูวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนให้ทุกคนได้ รู้วิธีการคิดการคำนวณตัวเลขนั่นเอง นะครับผมยกตัวอย่างจากวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับงวดนั้นที่ออกคือเลข สามห้าสอง กับสองศูนย์นั่นเองนะครับเวลาจดเลขจดให้ถูกต้องนะครับรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองนะครับตรงนี้ต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับเลขท้ายเช่นกันนะครับ เพราะว่าบางเว็บไซต์เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้าตรวจรางวัลที่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับกองสลากตักตัวไหนก่อนต้องเรียงให้ถูกต้อง นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเรานำปีพศมาตั้งคำนวณนั่นเอง นะครับหลักร้อยตั้งห้าหกแปด ห้าหกแปดส่วนหลักหน่วยนะครับตั้งเฉพาะสองตัวคือหกแปดนั่นเองตรงนี้ ทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับเวลาไปคำนวณเองนะครับ หลักร้อยให้วงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับจุดแรก หลักสิบครั้งที่หนึ่งกับหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับของเลขท้ายนะครับตรงนี้บวกกัน หลักร้อยนะครับเราใช้จุดนี้ทุกงวดนะครับ หลักสิบให้วงไปที่หลักพันรางวัลที่หนึ่งกับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกกัน และหลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลนั่นเอง ทุกงวดหลักสิบเราใช้จุดนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับให้วงไปที่ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งกับหลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลตรงนี้บวกกัน นี่คือจุดแรก จุดต่อไปไปดูเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยนะครับ และครั้งที่สองหลักร้อยตัวนี้บวกกันนั่นเอง วิธีการตั้งตัวเลขนะครับเลขห้าตัวนี้มาตั้ง ตรงนี้ศูนย์บวกสี่ได้สี่ก็มาตั้งตรงนี้ นะครับเก้าบวกสาม สิบสองมาตั้งตรงนี้เลขสองก็มาตั้งตรงนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับห้าบวกสองได้เจ็ดมาตั้งแล้วก็เก้าบวกหนึ่งได้สิบคือศูนย์มาตั้งแบบนี้ วิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกยืดลงมานะครับ ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์แบบนี้สี่บวกหกได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับเพิ่มเป็นหนึ่ง เป็นสองและเป็นสามเป็นสี่แบบนี้ บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับเพิ่มแต้มไปห้าตัวนะครับหลักร้อย หลักสิบก็เหมือนกันนะครับได้แปด เจ็ด แปดได้สิบห้า ห้าเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้า ห้าตัวเช่นกัน นะครับ ส่วนหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับเราจะฟันธงแค่สามตัวเท่านั้น เจ็ด หกได้สิบสามนะครับศูนย์บวกแปดได้แปด สามบวกแปดได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับพอได้หนึ่งแล้วนะครับเพิ่มไปหนึ่งแต้มจะเป็นเลข สองลบมาหนึ่งแต้มจะเป็นเลขศูนย์นั่นเอง ให้เพิ่มหนึ่งลบหนึ่งนะครับเราก็เอาเลขศูนย์ หนึ่ง สองตัวนี้นะครับมาตั้งศูนย์ หนึ่งแล้วก็ สองแบบนี้ตั้งเป็นหลักหน่วยนั่นเองนะครับ ทีนี้ฝั่งหลักร้อยกับหลักสิบมีทั้งหมดห้าตัวนะครับถ้าเราจับคู่ทั้งหมดเนี่ยสามตัวนะครับจะได้เจ็ดสิบห้าชุด เราจะตัดให้เหลือแค่สามชุดนะครับหลักร้อยมีห้าตัวนะครับหลักสิบมีห้าตัวเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้น นะครับตำแหน่งสุดท้ายหลักร้อยตัวนี้บวกกันได้ห้า ฝั่งหลักสิบตัวนี้บวกกันได้หนึ่งนั่นเองนะครับ เราบวกกันนะครับแปดบวกห้า แปดบวกห้าเป็นสิบสามคือสามนะครับสามตัวแทนเป็นเลขแปดนั่นเอง นะครับตัวนี้ หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าตัวแทนเป็นเลขสี่นั่นเอง คำว่าตัวแทนนะครับผมอธิบายทุกงวดนะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่า ตัวแทนเลขนั่นเองนะครับผลบวกของห้านะครับ สามบวกห้าได้แปด แปดบวกห้า สิบสาม เก้าบวกห้า สิบสี่ สี่บวกห้าได้เก้า วิธีการฟันธงตัวเลขนะครับดูดีๆนะครับให้ดูข้างบนกับข้างล่าง ดูข้างบนกับข้างล่างตัวไหนที่มาพร้อมกันนะครับเราดึงออกมามีแค่ตัวเดียวเท่านั้น ฟันธงเลขสามไปที่หลักร้อย มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับฟันธงเลขเก้าไปที่หลักสิบนั่นเอง สรุปแล้วนะครับสาม เก้าเอามาวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้แบบนี้ สามแล้วก็เก้านะครับ สามแล้วก็เก้านั่นเอง วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเราคำนวณไปออกวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ งวดนั้นกองสลากเข้าตักเข้าตวงมาคือเลข สามเก้าสองนั่นเอง นะครับ เห็นไหมครับถ้าเราฟันธงเลขถูกต้องนะครับ สาม เก้าแล้วก็สองหลักหน่วยตัวนี้ เราสามารถที่จะนำสลากที่เราเลือกไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งได้นะครับสามตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเองนะครับ งวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีก เราเอาข้อมูลที่ออกงวดวันที่ สิบหกมิถุนาคือสามเก้าสองมาคำนวณนั่นเอง นะครับเราตั้งเหมือนเดิมนะครับปีพศห้าหกแปดในตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบและหกแปดในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเอง จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะครับวงไปที่หลักแสน หลักสิบครั้งที่หนึ่งกับหลักหน่วยครั้งที่สองตัวนี้บวกกันนะครับของเลขท้ายนั่นเอง นะครับฝั่งหลักสิบก็วงไปที่หลักพันกับหลักร้อย นะครับแล้วก็หลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับหลักสิบบนหลักสิบล่างบวกกันนะครับตรงนี้ นะครับแล้วหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งกับหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าบวกกันตรงนี้ วิธีการตั้งตัวเลขเหมือนเดิมนะครับเอาเลขห้ามาตั้ง เก้าบวกหกได้สิบห้าเราก็มาตั้ง เจ็ดบวกสามได้สิบคือศูนย์แล้วก็มาตั้งตัวนี้เลขศูนย์เราก็ตั้งเข้าไป นะครับ เก้าบวกศูนย์ได้เก้ามาตั้งตรงนี้แล้วก็สามบวกศูนย์ได้สามตรงนี้ นะครับบวกลงมาได้สิบคือศูนย์ สิบเอ็ดคือหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งเป็นสองเป็นสาม เป็นสี่แล้วก็เป็นห้ามีทั้งหมดห้าตัวแบบนี้นะครับศูนย์บวกห้าจะได้ห้านะครับศูนย์บวกหกจะได้หก ห้าบวกหก สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเป็นสองเป็นสาม เป็นสี่แล้วก็เป็นห้านั่นเอง หลักสุดท้ายเก้าบวกหกได้สิบห้านะครับสามบวกแปด สิบเอ็ดคือหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับเพิ่มไปหนึ่งแต้มจะเป็นเจ็ดนะครับลบมาหนึ่งแต้มจะเป็นห้านะครับนี่คือข้อมูล งวดที่ผ่านมาที่ผมได้ สรุปฟันธงให้นั่นเองนะครับสรุปแล้วหลักหน่วยก็จะเป็นห้า หก แล้วก็เจ็ดแบบนี้ มีแค่สามตัวนะครับทีนี้เราจะไปฟันธงหลักร้อยกับหลักสิบมาหลักละหนึ่งตัวเท่านั้น ตัวสำคัญตรงนี้นะครับบวกกันได้สี่นะครับฝั่งหลักร้อย ฝั่งหลักสิบบวกกันได้หก ตรงนี้มีที่ไปที่มานะครับ เดี๋ยวใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อยากได้สูตรไปคำนวณเองเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าตัวนี้คิดยังไงตัวนี้คิดยังไงนะครับสามารถไปนั่งคิดเองทำเองได้นั่นเอง ตรงนี้ สี่บวกแปด สิบสองนะครับสองตัวแทนเป็นเลขเจ็ดนะครับผลบวกของห้านะครับ หกบวกแปด สิบสี่ สี่ตัวแทนเป็นเลขเก้าผลบวกของห้านั่นเองนะครับ เราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับผลบวกของห้าแบบนี้ ทีนี้เราจะมาฟันธงตัวเลขกัน เหมือนเดิมนะครับตัวไหนที่มาพร้อมกันนะครับข้างบนกับข้างล่าง ตัวนั้นจะเป็นตัวที่เด่นที่สุดที่เราเลือกออกมานั่นเอง หลักสิบก็จะเป็นเลขสี่ตัวเดียวนะครับที่เราเลือกออกมานั่นเองนะครับ เราก็นำเลขสอง สี่นะครับมาวางข้างหน้า เป็นสอง สี่ ห้านะครับสอง สี่ หก และ สอง สี่ เจ็ดนั่นเองนะครับทั้งหมดก็จะได้สามชุดแบบนี้ทุกงวด เราคิดจากสิบหกมิถุนาเลขไปออกวันที่หนึ่งกรกฎาคมงวดที่ผ่านมานั่นเอง สอง สี่ หกนะครับ ถ้าเราตัดเลขถูกต้อง เลขก็จะออกได้ประมาณนี้สอง สี่แล้วก็หกนั่นเอง งวดที่ผ่านมานะครับ สามตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเอง นะครับ สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับเลขที่ถูกออกมาเพราะว่าสูตรแม่นนั่นเอง นะครับแนะนำให้ทุกคนนะครับนำไปพิจารณานะครับในการเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ ทีนี้ตัวเลขในแต่ละงวดจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ได้ นะครับเราต้องรู้จุดนี้เพิ่มเติมนะครับนี่คือตัวสำคัญนะครับเราจะตัดหลักร้อยแค่ตัวเดียว หลักสิบแค่ตัวเดียวเท่านั้น นะครับ สูตรนี้ รับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นผมจะส่งไปให้ นะครับอยากได้สูตรไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ให้ติดต่อตามเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นั่นเองเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ของทางช่องเรานะครับใครมีไลน์ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไปนะครับหรือใครอยากพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยโทรติดต่อกันได้ นะครับผมสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมงวดหน้านะครับเรามาดูว่าเราคิดได้เลขตัวไหนบ้างนะครับเตรียมปากกากระดาษจดไว้ดูได้ นะครับเรานำข้อมูลที่ออกไปนะครับงวดที่ผ่านมาสอง สี่ หกนั่นเอง ตั้งเหมือนเดิมนะครับปีพศนะครับหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยแบบนี้ วงไปที่เดิมนะครับหลักแสน นะครับ หลักสิบที่หนึ่งกับหลักหน่วยที่สองของเลขท้ายนั่นเองบวกกัน นะครับตรงนี้ก็วงไปที่เดิมหลักพันกับหลักร้อย และหลักสิบสองตัวล่างรัฐบาล ฝั่งหลักหน่วยก็หลักสิบบนกับหลักสิบล่างนั่นเองบวกกันนะครับจุดแรกแล้วก็ หน่วยครั้งที่หนึ่งกับร้อยครั้งที่สองเลขหน้าบวกกันนั่นเอง นะครับ นี่คือจุดสำคัญที่เราต้องจำในแต่ละงวดนะครับจุดตรงนี้ ทุกครั้งเราใช้จุดนี้ในการบวกเลขกัน นำเลขเก้ามาตั้ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ เก้าบวกสอง สิบเอ็ดคือหนึ่งตัวนี้เลขเก้ามาตั้งนะครับ สี่บวกเก้า สิบสามนะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนั่นเอง เราก็บวกลงมานะครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่ตัวนี้ได้แปดนะครับสี่ แปดเป็นสิบสอง สาม สี่ ห้าและก็หกนั่นเอง นะครับนี่คือหลักร้อยงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับมีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ดูได้นะครับหนึ่งบวกห้าได้หกนะครับเก้าบวกหกได้สิบห้า หก ห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเป็นสองนะครับสองเป็นสาม เป็นสี่แล้วก็เป็นห้านั่นเอง นะครับ สามบวกหกนะครับได้เก้า หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดเพิ่มไปหนึ่งแต้มจะเป็นเก้าลบมาหนึ่งแต้มจะเป็นเจ็ดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่สิบหกกรกฎาคมใครไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหลักร้อยให้ติดไว้นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หกหลักสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลักหน่วยติดไว้นะครับเจ็ด แปดและก็เก้านั่นเองนะครับแบบนี้ นะครับแต่ทีนี้หลักร้อยนะครับเลขทั้งหมดจะมีห้าตัวแบบนี้ นะครับหลักสิบก็เช่นกันนะครับเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นตัวเดียวเท่านั้นนะครับมาวางข้างหน้าตรงนี้ ตรงนี้เราต้องรู้จุดนี้เพิ่มเติมนะครับก็คือจุดนี้ สูตรที่ผมส่งไปให้นะครับจะมีคำอธิบายนะครับจุดตำแหน่งที่เรานำมาวางตัวนี้นั่นเองตรงนี้นั่นเอง นะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ติดต่อตามนี้ได้เลยนะครับอยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาฟันธงแค่สองชุดเท่านั้นเองนะครับถูกกันทุกคนนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเอง นะครับหรือใครสะดวกโทรก็โทรได้เช่นกันเบอร์นี้ จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับผมสูตรนี้สามารถนำไปพิจารณาในการเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลได้และไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่า ผมช่วยดูแลคำแนะนำทุกงวดอยู่แล้วนะครับทีนี้โครงสร้างตัวเลขที่เราตั้งเอามานะครับสรุปฟันธงก็คือ สอง สาม สี่ ห้า หก จับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้จะเป็นหลักสิบและหลักหน่วยที่เราฟันธงคือเจ็ด แปด เก้า ลองนับดีๆนะครับสองตัวก็จะมีทั้งหมดอยู่ สิบห้าชุดนั่นเอง นะครับสิบห้าชุด แล้วก็ถ้าไปจับคู่หลักร้อยทั้งหมดก็จะเป็นเจ็ดสิบห้าชุดเป็นโครงสร้างทั้งหมดสามตัวนั่นเองงวดวันที่ สิบหกกรกฎาคม หกแปดคืองวดหน้าลองพิจารณาดูนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่า หลักร้อยตัวเดียวคือตัวไหนที่เราฟันธงนะครับและสามชุดภายในนี้ เราเลือกตัวไหนนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวตัดสินกับสูตรที่ผมส่งไปให้นั่นเอง นะครับผม ลองพิจารณาดูนะครับนี่คือข้อมูลงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ทำให้ดูก่อนออกนั่นเองนะครับ ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวงวดนี้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะฟันธงให้เหมือนเดิมนะครับสองชุดเท่านั้นเน้นๆให้ทุกคนเลยนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ เวลามีสูตรดีจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลย นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ